สวัสดีครับ ผม ในนามของ เลขาธิการสภาการศึกษานะครับในโอกาสที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ พวกเราชาวสภาการศึกษาเองนะครับก็มีความมุ่งหวังนะครับที่จะ เดินหน้าขับเคลื่อนในเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในวัยเรียนตลอดทุกช่วงวัยนะครับเพื่อที่จะให้การศึกษาของไทยนี่เป็นไปในทิศทางที่ ตอบสนองต่อความต้องการของสถานประกอบการและการแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไปในอนาคต การทำงานของสภาการศึกษาในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะดำเนินการกรอบหนึ่งก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนกฎหมายในกรณีถ้าหากพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่เนี่ยผ่าน สภานะครับแล้วก็ประกาศใช้ดังนั้นเรามีกฎหมายลูกที่จะต้องมาดำเนินการ ที่จะขับเคลื่อนอีกประมาณสิบกว่าฉบับเพื่อให้เป็นไปตามพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ที่จะออกมานะครับ กรอบหนึ่งที่จะต้องดำเนินการก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนตามมติของบอร์ดสภาการศึกษาในเรื่องของการ จัดทำธนาคารเครดิตแห่งชาตินะครับซึ่งจะต้องดำเนินการนำร่องนะครับในพื้นที่ทั้งห้าภูมิภาคเพื่อเป็นต้นแบบในเรื่องของการพัฒนาระบบการศึกษาให้เกิดการเชื่อมโยงกันนะครับ อีกภารกิจหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดทำแผนการศึกษาของจังหวัดนะครับโดยผ่าน สมัชชาการศึกษาของจังหวัดนะครับซึ่งอันนี้บอร์ดของสภาการศึกษาเองก็ได้มีมติให้สภาการศึกษาได้ไปศึกษาแนวทางนะครับนำร่องในห้าภูมิภาคด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้ตรงนี้มาเข้าสู่ การขยายผลเพื่อให้ จังหวัดต่างๆเนี่ยได้มีแผนการศึกษาของจังหวัดที่สอดคล้องกับบริบทของจังหวัดอย่างแท้จริงครับอันนี้คือภารกิจที่ต้องดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ในวาระดิถี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับผมขออนุญาต ที่จะอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพศรัทธาได้ดลบันดาลประทานพรนะครับให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีครับ